เอาอย่างเดียว
ไม่จะค่อยหันมาทางนี้หันไปทางนี้
คอยอ่ะนะลูก
ต่อแล้ว
ตัดก่อน
โอ้ยตอแหลมากตอแหลมากตอแหลสุดๆโอ้ยสตรอเบอรี่มาก
โอ้ย รางวัลด้วยรางวัลป้า ในกระเป๋าอ่ะ
สตรอเบอรี่สุด
แล้วอ่ะรักแล้วอ่ะ
มาป้ามาบูพี่เขาหน่อยมา มาเร็วไปบูพี่เขาหน่อย มา
ถ้าพาเพลินอ่ะจูงได้ แต่จอยจูงไม่ไหว ไอ้จิ๋วจูงไม่ไหว ให้รางวัลหนูยัง
สวัสดีครับ ไปบ้านสามข้าวครับบ้านสามข้าวไอ้เปี๊ยกอะเปี๊ยกไหนครับตัวเล็กอะ อ๋ออุ้ยโตไวเหมือนกันเนาะ
กำลังยืดเลย
กำลังยืดเลย นี่มันแก๊งโกลเด้นล้วนๆเลยนะวันนี้ ใช่ไหม ใช่ไหมคะหนูแก๊งโกลเด้นแล้วโอ้ยมีมิตรเป็นมิตร เป็นมิตร
แก๊งเด่นเลยครับ
เป็นมิตรมิจฉาชีพขายติ๊กอย่างเดียว
ขายขนม
ขายขนมนะครับติ๊ก
ตัวมันเลย
ถ่ายรูปไหมครับ จะบีเลยล่ะ
คอยคอยคอย